ลูกแมงมุม โอ้โหชักใยกันเป็นแถวเลยตอนนี้ ชักใยแล้วลูกโอ้เต็มที่เยี่ยมมากโอ้หลายสีเหลือเกิน
โอ้โห โอ้ยอย่ามีลูกสาวดิ
โอ้ จะมีไซส์ดิฉันไหมคะกระโปรงแบบนี้ดิฉันสงสัย โอ้ข้างบนเต็มที่เลยค่ะแมงมุมนะคะ
เอาเลยลูก ให้สมกับซื้อชุด
ความอดทนเป็นเลิศนะคะไปนั่งรอแต่งหน้าเนี่ย
มองไปข้างหน้าลูกมองไปข้างหน้า
ยิ้มด้วยลูก
เราถ่ายทอดสดอยู่ลูก
ยิ้มลูกยิ้ม แรงแรงขอแรงแรง ตอนนี้กำลังชักใยค่ะ เอาแรงแรงลูก โอ้น่ารักจริงๆ
แมงมุมกำลังโตฮะ เลยคึกเป็นพิเศษ แมงมุมตัวที่8สงสัยกินเยอะฮะ หาอาหารเก่งนะฮะ
ไปไม่มีทาง เดี๋ยวเธอทำเป็นประเดี๋ยวเธอไม่อยากจะเจอเจ้าแมงมุมสิขา เธอไม่ได้เกาะซ้ายเกาะขวา ห่างกันเป็นวาบาว่ามือก็ถึง เดี๋ยวก่อนดูอีกทีประเดี๋ยวก่อนมาทำตะลันมาเยอะๆมาฉุดดึง อย่ามาใกล้ให้ห่างออกไปอีกนิดนึงอย่าทำทะลึ่งเดี๋ยวกลับไม่เหลือสักขา แมงมุมที่มีกลางขามันมีแต่ขาของฉันกว่าแมงมุมที่มีหัวใจมีขาพอไก่ลองขาไปเอาแมงมุมที่มีสิขาเมื่อเธอไม่ลา ชอบใจต้อง
อย่ามองแต่ไปมุมผู้หญิงนะฮะแมงมุมชายก็ใช่ย่อยนะฮะ มันท่าอะไรนี่วะ <laughs> ก็จบแล้วครับ
น่ารัก